เนื่องจากได้ยินคำว่า ไปเข้าเกลียว จากผู้ที่ทำเกี่ยวกับคดีของอดีตพระคม เอ๊ะ ไม่เคยได้ยินคำนี้ ไม่ได้ อยากจะรู้จัง ไปเปิดพจนานุกรมก็ไม่พบ ก็ต้องไปเปิด คำว่าเข้า รู้ละเข้าคือเข้าไปข้างใน ก็คำว่าเกลียวเกลียวก็คือมันเหมือนตะปูเกลียวเป็นวงๆใช่ไหม ก็ จากเรื่องที่เขาเล่าก็พอเข้าใจแต่ก็ เสริมความมั่นใจเลยไปถาม ผู้ที่ เคยเป็นตำรวจ เขาก็อธิบายให้ฟังก็ได้ความมาดังนี้ว่า คือ แปลว่า เข้าไป เหมือนไปสืบ เรื่องราวของเขาใช่ไหมก็ต้องทำตัวให้เข้ากับเขา ก็เหมือน ไปเข้าไปรู้เรื่องของเขาเขาฝ่ายพระคมนี่ก็คือ มีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับ การเงินแล้วก็เกี่ยวกับ พฤติกรรมทางเพศ ก็เข้าไปอยู่เหมือนปลอมตนแทรกเข้าไป ก็เหมือนเกลียวที่จริงมันก็ดีอยู่แล้วไปเข้ามันก็ทำให้เกลียวนั้นหวาน ก็คือ ก็ได้ไป ล้วงลูกรู้เรื่องของเขา ก็คือการไปเข้าเกลียวก็เลย เป็นเหตุให้ ตามคดีนั้นได้จบแล้วก็ ความจริงก็ สู่สายตาประชาชนนี่ก็คือ การเข้าเกลียว